การป้องกันโรคติดต่อ ความหมายของโรคติดต่อ ปัจจุบันมีโรคเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งสามารถจำแนกได้สองชนิด คือโรคติดต่อ และโรคไม่ติดต่อ โรคติดต่อ หมายถึงโรคที่เกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์ และสามารถติดต่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง หรือจากสัตว์ไปสู่คน เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้เลือดออก โรคหัด โรคอีสุกอีใส โรคไม่ติดต่อ หมายถึง โรคที่เกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์ และไม่สามารถติดต่อถึงบุคคลอื่นได้ เช่น โรคภูมิแพ้ โรคหัวใจ โรคมะเร็ง การรู้สาเหตุและอาการของโรค ทำให้เราปฏิบัติตนในการป้องกันโรค หรือหลีกเลี่ยงการเกิดโรคได้อย่างถูกวิธี ส่งผลให้มีสุขภาพที่ดี ไม่เจ็บป่วยบ่อย